สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของรถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมาเปิดสต็อกรถกระบะนะคะ ที่สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้มีกระบะเข้ามาเยอะมากนะคะ จะมาอัปเดตสต็อกรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ปรับสภาพเรียบร้อยให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถกระบะช่วงนี้นะคะ มีราคาพิเศษให้นะคะ บริษัทเพชรยนต์ลดราคาลงมาแล้วด้วยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถกระบะเอาไปใช้งานนะคะทำมาหากินค้าขาย คลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ กดติดตามนะคะ กด Subscribe ให้กับช่องพิงเลยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์หรือสนใจนะคะ ออกรถมือสองติดต่อหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เจอกับพิงที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ทุกคันนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ มีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นพอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ เริ่มแต่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เป็นกระบะแคปตัวเตี้ยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นโฉมหน้าหล่อมาให้นะคะ เป็น Toyota Revo Smart Cab หนึ่งจุดเก้า เจ Z Edition ปี สองพันสิบเก้า นะคะสำหรับคันนี้ตั้งขายที่ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้นะคะ เป็นกระบะแคปตัวเตี้ยผ่อนไม่เกิน หกพันห้าร้อย นะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าบอดี้เดิมๆแน่นอนสีบรอนซ์เงินมาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างให้กับคุณลูกค้ามาด้วยนะคะ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของยางคันนี้นะคะ คุณลูกค้าคันนี้จะได้เป็นล้อกระทะมาให้นะคะ ในส่วนของตัวยางได้เป็นยางปี สองพัน คันนี้ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง มาให้ด้วย นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เขามีไฟเลี้ยวติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ คุณลูกค้ามือจับจะได้เป็นสีดำ นะคะ คันนี้นะคะ กระจกของเขานี่เลยดูง่ายๆ รถไม่เคยโดนชน กระจกเดิมแท้จากโรงงานมาให้ด้วย นะคะ แล้วก็เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสน หกพัน หนึ่งแสนเก้าพัน กิโลนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ได้เป็นกระบะแคปเปิดข้างมาให้ด้วย นะคะ ด้านหลังของเขามีพื้นที่กว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ ตัวน็อตลูกค้าสังเกตเลยว่าตัวน็อตคันนี้ไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆนะคะ แล้วก็เขามีช่องใส่ ของมาให้ด้วยนะคะ เป็นกระบะแคปเปิดข้างมาให้ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวยางสังเกตได้ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลยนะคะ ชุดกระจกของเขาได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเรียงรายนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ นะคะ ตัวน็อตต่างๆ ก็ไม่เคยขยับออกจากที่ให้กับคุณลูกค้า มาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์คันนี้แม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆกันเลย นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็เขามีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยมือจับจะได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็กันชนด้านหลังจะได้เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับ ระบบเซ็นเซอร์อีก สอง จุดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจกระบะแคปตัวเตี้ยสำหรับคันนี้นะ เอาไว้ขนของได้นะคะ หรือ ทำอาชีพขายผักอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าคือคันนี้เขาตอบโจทย์ให้เลย แล้วก็ได้เป็นเกียร์ธรรมดาผ่อนไม่เกิน หกพันห้าร้อย นะคะ คันนี้ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Revo Smart Cab หนึ่งจุดเก้า เจ นะคะ ตัว Z Edition ปี สองพัน สิบเก้า นะคะ ได้เป็นโฉมหน้าหล่อมาให้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นตัว Rocco เป็นตัวท็อปนะคะ ตัว Rocco ตัวนี้ นะคะ ตอนนี้ลดราคาลงมาแล้วนะคะ อยากบอกให้ลูกค้าได้ดูเลยว่าพิงมารีวิว รถที่ลดราคาลงมานะตอนนี้นะคะ คุณลูกค้าขายเทียบเท่ากับตลาด แล้วก็คันนี้ได้เป็นโฉมหน้าหล่อมาให้นะคะ บอกเลยว่าราคานี้เป็นราคาพิเศษนะคะ ดูจากไลฟ์พิงมานะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าติดต่อคุณพิงเพชรยนต์นะคะ พิงมีราคาพิเศษให้กับคุณลูกค้าด้วย ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ โทรมาสอบถามกับพิงได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ Toyota Revo ตัว Rocco นะคะ สองจุดสี่ นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้เป็นโฉมหน้าหล่อมาให้ด้วยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ลดราคาลงมา ลดแล้ว ขอโทษค่ะ ลดราคาลงมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ได้เป็นสีประตูยกสูงมาให้นะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะ แล้วก็ได้ยางแบบ ยางสวยๆมาให้ด้วยนะคะ ยางแบบยางล้อใหญ่ขึ้นเขาลงห้วยได้นะคะ มีไฟเลี้ยวติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ขอบของเขาจะได้เป็นขอบโครเมียม นะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ คุณลูกค้าระบบของเขาอะเซ็นทรัลล็อกอยู่แล้วนะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เลขไมล์น้อยเช่นเดียวกัน เลขไมล์วิ่งเพียงแค่ ห้าหมื่นแปดพัน นะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีน้ำตาล นะคะ ในส่วนของคนขับนะคะ ได้เป็นเบาะปรับ ไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับพรมกระดุมทั้งสองฝั่งมาให้นะคะ คุณลูกค้าคันนี้ได้เป็นสีขาวมุก สีขาวมุกให้กับคุณลูกค้า ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลนะคะ คันนี้มีแอร์หลังมาให้นะคะ แล้วก็มีพรมกระดุมมาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตต่างๆ ลูกค้าสังเกตเลยว่าสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับพรมกระดุมมาให้ด้วย ตัวล็อกโคตัวนี้หายากนะ ราคาลดลงมาจากอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ลดเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน แค่นั้นเองนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่ของมาให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ลูกค้าท่านไหนที่มองหากระบะไปใช้งานอ่ะ ดูคลิปพิงโทรหาพิงนะนะคะ คุณลูกค้าเรามีส่วนลดหรือต่อรองราคากันได้นะคะ ในส่วนของบาร์นี่ตัดกับสีตัวรถมาให้สติกเกอร์ล็อกโคสวยดุดันมาเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะสี่ประตูยกสูงตัวท็อปนะคะ คุณลูกค้าติดฟิล์มรอบคันมาให้มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บาน แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Rocco นะคะ คุณลูกค้า Toyota Revo Rocco ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ขายอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ มาดูคันต่อไปเลย คันนี้ได้เป็นกระบะแคปยกสูงมาให้นะคะ คุณลูกค้า คันนี้ได้เป็นตัวท็อปมาด้วยนะคะ คุณลูกค้าตัวท็อปมาสังเกตตัวท็อปเขาจะมีไฟโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ คุณลูกค้าเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะคะ คุณลูกค้าปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้นะได้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ราคาที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ผ่อนประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ เก้าพัน กว่าบาท ได้เป็นตัวยกสูงแล้วก็ได้เป็นตัวท็อปมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะอ่ะไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ สีขาวสีเดิมสีเดิมแท้จากโรงงานปรับสภาพเรียบร้อยให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ มือจับแบบโครเมียมสวยๆมาให้เลย ภายในนะคะ ภายในของเขาได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าตัดด้วยด้ายสีเทานะคะ คุณลูกค้า มีระบบ Eco Mode Power Mode มาให้กับคุณลูกค้าพร้อมด้วยนะคะ แล้วก็กระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ ได้เป็นแคปเปิดข้างมาให้อีกต่างหากนะคะ คุณลูกค้า ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ช่องใส่ของมาให้ได้พร้อมนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆอ่ะต่อเลยนะคะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์ของเขาเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้ตัวยกสูงสติกเกอร์ Prerunner อยู่นะคะ ชุดไฟท้ายนะคะ ได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ คันนี้ได้เป็นตัว E เป็นตัวเริ่มต้น เอ่อ เป็นตัวกลางนะคะ กล้องถอยหลังมาให้กับคุณลูกค้าพร้อม สำหรับลูกค้าท่านใดที่อ่าอยากได้รถไปขนของนะคะ อยู่ในเนินสูงหรือเอารถไปขนผักนะคะ รับเหมา คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันเลยนะว่าเขาออปชั่นครบๆเลย แล้วก็คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้ด้วยนะคะ จากคันนี้ราคา ห้าแสนเจ็ด อ่ะ คุณลูกค้าลดเหลือเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันสิบเก้า ได้เป็นแคปยกสูงมาให้ ออปชั่นคือครบเครื่องเกียร์ธรรมดามาให้ด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้า มาดูคันต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแบรนด์ Isuzu กันมั่งนะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้ลดราคาลงมาแล้วนะคะ จาก ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลดเหลือเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จากราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดเหลือเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เป็น สี่ ประตูยกสูงมาให้นะคะ แบรนด์ Isuzu นะคะ คุณลูกค้า แบรนด์ Isuzu แบรนด์ Toyota นะคะ หรือแบรนด์นิสสันอะเป็นรถที่ขายดีของบริษัทเพชรยนต์นะ กระจังหน้าของเขานี่คือสวยมาเลย โครเมียมมาให้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ นี่ยางนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของตัวยางนะ ถ้าลูกค้าซีเรียสนะคะ คันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แม็กขอบ สิบหก นะคะ คุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าเสียยาง ถ้ายางเสื่อมสภาพหรือแตกลายงาเราเปลี่ยนให้นะคะ แล้วก็คันนี้มีไฟเลี้ยวติดกับกระจกข้างรถมาให้มือจับคันนี้จะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ภายในกันบ้าง ภายในของเขาอ่ะ คันนี้ได้เป็นตัว L จะได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้ แต่ภายในได้เป็นเบาะหนังตัดด้วยด้ายแดงนะ ตัดด้ายแดงมาให้ได้เป็นสี่ประตูยกสูง ถ้าลูกค้าไม่เชื่อนี่ให้ดูเลย นี่ จากราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลดเหลือเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์เขาน้อยมากอยู่ประมาณแสนห้านะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ เขาลดราคาลงมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ สี่ประตูยกสูงคันนี้หายากนะ บอกเลยว่า ถ้าป้ายแดงอ่ะ ถ้าเทียบป้ายแดงก็อยู่ประมาณ เก้าแสน นะคะ ภายในส่วนของผู้โดยสารก็จะได้เป็นเบาะหนังกับตัดได้ได้สีแดงนะคะ พื้นที่ภายในของเขากว้างขวางแน่นอนนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆเลย ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ แม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ชุดไฟท้ายได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้กันชนด้านหลังจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะ เป็นเป็นรถกระบะสี่ประตูยกสูงครบรอบ หกสิบ ปีของ Isuzu มาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้คือออปชั่นครบเครื่องเลยขึ้นเขาลงห้วยได้แน่นอนนะคะ รับเหมาก่อสร้างเอาไว้ขนของขนเหล็กได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจกระบะสี่ประตูนะคะ ตัว Highlander นะคะ แบรนด์ Isuzu แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Isuzu D-Max Highlander สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า แอล ได้เป็นตัวเริ่มต้นมาให้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จากราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลดเหลือเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้รถกระบะสีขาวเกียร์ธรรมดาสวยๆไปใช้งานนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่พิงรีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นนิสสันนาวาร่าสี่ประตู Black Edition ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เป็นเครื่อง สองจุดห้า อี นะคะ คุณลูกค้า ปี สองพันสิบเก้า เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้สีขาวดำตัดด้วยลวดลายสวยงามแน่นอนนะคะ ของนิสสันน่ะเป็นแบรนด์ที่เน้นเลยว่าประหยัด ราคาถูก ราคาถูกมาก แล้วก็ราคาถูก คันนี้คือถูกกับกว่าป้ายแดงแน่นอนนะคะ คลิปเต็มอยู่ช่องพิงค์ คลิปเต็มอยู่ช่องพิงค์ไปดูเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์หกหมื่นลูกค้าเลขไมล์หกหมื่นเองนะคะ สติกเกอร์ของเขาสวยงามมากนะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นกุญแจ keyless มาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ภายในระบบ central lock นะคะ แล้วก็นิสสันอะเลขไมล์น้อย หกหมื่นเจ็ดพัน พวงมาลัย multifunction เบาะสีดำตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลนะคะ เป็น two-tone ของเขามาเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้ด้วย คุ้มมาก บอกเลย คุ้มสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้ม กระจกของเขากระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้เขาได้มีแอร์หลังมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะ เบาะหนังสีน้ำตาลตัดด้วยด้ายเออเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ในส่วนของยางด้านหลังนะคะ คุณลูกค้ายางปี สองพันยี่สิบสอง มาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กแม็กขอบ สิบแปด นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นยางปีใหม่ๆมาให้นะคะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์เดิมๆสติกเกอร์ Black Edition นะคะ คือรุ่นตัวรถตัวนี้มันตัดมันเขาตกแต่งด้วยสติกเกอร์ของเขาแบบสวยงามมากนะคะ ได้เป็นตัว อี แอล ตัวท็อปมาให้ด้วย นะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้อีกด้วยนะคะ ชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่รักในส่วนของแบรนด์นิสสันติดฟิล์มรอบคันมาให้มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานนะคะ คันนี้เลยนะคะ พิงแนะนำเลยนะคะ ผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน ไม่เกิน เก้าพันห้าร้อย อะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด คันนี้คือจัดยอดได้เต็มแน่นอนนะคะ เป็นนิสสันนาวาร่าสี่ประตู Black Edition สองจุด สองจุดห้า อี แอล ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีขาวดำเพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาดูคันสุดท้ายกันเลย แบรนด์ Isuzu ตัวเตี้ยมาให้นะคะ คันนี้ปีใหม่ๆ มาให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ แล้วก็คันนี้ใครซื้อคันนี้นะ ได้ของพรีเมียมไปเลยนะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ขายอยู่ที่ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะคะ คุณลูกค้าได้ของพรีเมียมไปใช้งานเลยนะคะ ใครซื้อคันนี้นะ ได้เป็นสี่ประตูยกสูงมาให้ด้วย นะคะ คุณลูกค้าคันนี้นะ สายซิ่งห้ามพลาดมาพร้อมกับล้อแม็กแต่งซิ่งขอบทองมาให้นะคะ คุณลูกค้า คันนี้ได้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ มือจับสีดำเป็นสี่ประตูมาให้ด้วย ปีใหม่ๆเลขไมล์น้อยๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำเกียร์ธรรมดามาให้ นะคะ คุณลูกค้าแบรนด์ Isuzu เป็นรถที่ ใช้แบบใช้ได้นานมาก ใช้ได้นานมาก ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวาง นะคะ แม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆกันเลย นะคะ แม็กไลเนอร์ก็เดิมๆนะคะ เป็นกระบะสี่ประตูตัวเตี้ยนะคะ แล้วคันนี้พิเศษคือเรามีของพรีเมียมให้กับคุณลูกค้าด้วย นะคะ ได้ของพรีเมียมไปใช้งานชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ กระบะ สี่ประตูตัวเตี้ยแบรนด์ Isuzu ติดฟิล์มรอบคันนะคะ ล้อแม็กแต่งซิ่งมาให้คันนี้เอาไว้ส่งเคอรี่นะคะ ส่งของบริษัทนะคะ หรือส่งวัสดุ นะคะ คุณลูกค้าและที่สำคัญได้ของพรีเมียมนะ ใครซื้อคันนี้ได้ของพรีเมียมอยากได้อะไรสอบถามติดต่อพิงมาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ขายอยู่ที่ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ใครดูคลิปพิงแล้วนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนแจ้งป้ายทะเบียนมิงมาได้เลย โทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ มาอัปเดตสต็อกรถนะคะ กระบะที่สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนย่อยนะคะ ที่พิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์ แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ